เอาละครับผมขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Falling อะไรวะ พูดมาก็มั่วซะแล้ว เปิดมาก็แม่เราอยู่กับสาวสวยเจ๊สุดสบลึมฮึม ซึ่งผมก็ไปเล่นมาแล้วในเวอร์ชันมือถือ ชื่อเลยเป็นเจ้าแมวอย่างนี้ ในมือถือนี่คือโทรศัพท์ผมกากไง มันจะเห็นแบบภาพแบบกากๆหน่อยพอในโน้ตบุ๊กก็ดีขึ้นมาหน่อย ไม่ถึงขั้นแบบสวยเลย เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอาเจอห้องละ คือนี่คือผมเพิ่งโหลดเสร็จตะกี้เลยนะ เคยเล่นแต่เวอร์ชันมือถือเวอร์ชันเวอร์ชัน พี ซี ยังไม่เคยเล่น ไหน ดูหน่อยซิ ตอนนี้คือทุกคนอาจจะไม่เห็น frame rate นะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดให้ทุกคนเห็น แต่ที่ผมเห็นก็คือ ตอนนี้วิ่งอยู่ห้าสิบเฟรม <laughs> วิ่งอยู่ห้าสิบกว่าเฟรมเอง
Refilling magazine.
เวลสี่ เขาเวลร้อยกว่า
Welcome to Farlight eighty-four.
อุ้ย เราลงไหนอะกัปตัน เขาจะพาเราลงไหนอะเบอร์หนึ่งหลุดไปแล้ว
Not
โอ้เวลร้อยหลุด
I'm a little interested now.
อะไรครับเนี่ยเวลร้อยหลุดเฉย สีฟิลเตอร์มันดูนี่วะ เพื่อนแม่งหลุดไปแล้วอะทุกคน เอาไงดีวะ กด J เพื่อเลือก ติดตามใช่ไหม
My tarot cards are waiting.
ผมแม่งไม่ค่อยชินเท่าไหร่ผม ปกติผมเล่นแต่เกมมือถือไง เก็บครับ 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 เราเราได้อะไรมา sniper แน่นอนเลย sniper กับลูกซอง มาครับ มาครับ เฟรม เฟรมตอนนี้วิ่งอยู่สี่สิบครับทุกคน เหลือจะเชื่อ ภาพเกมก็สวยอยู่ แต่ก็ไม่ได้กินสเปคขนาดนั้น แต่ทำไมมันทำไมเครื่องผมมัน run ได้แค่นี้วะ น่าจะไม่ไหวจริงๆอะ มันกดดูของไงวะ เออ กดปุ่มอะไรเปิดของครับเนี่ย คืออาจจะเออนะ โทษทีนะทุกคน เพิ่งเล่นเกมแรก เอ้ย เสียงปืนครับ จากข้างบน ถ้าฟังไม่ผิดเมื่อกี้ เอ้ยนู่นนู่นนู่นมาจากแถวๆนั้นอะใครมันยิงกันวะ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว กด mark ไงอ่ะ อ๋อนู่นนู่นนู่น
Trust an armed dealer of guns.
mark งี้
Go here.
เชี่ยมันยิงกันเดือดจังวะ ยิงกันโคตรเดือดเลยอ่ะ
Has arrived.
เฮ้ย ข้างหน้านี่ ข้างหน้านี่ ใกล้ๆเลย ไหนวะ เฮ้ย โดนดิ โดนดิ เฮ้ย ยืนทำอะไรอ่ะ โดน ดิโดนดิ
Fire on them.
โดนดิ โดนดิ เอายืนนิ่งเฉย
Reloading. Wait up.
เอาแลบดิ อุ้ยแจกคิว เอาล่างปลอมเหรอ ไอ้เช็คว่าอยู่มันยืนนิ่งทำไม ร่าง ร่างจริงมันอยู่นี่
I'm being ambushed.
ใจเย็นครับพี่ชาย
Are you blind? I'm down. Sweetheart.
เจอของจริงว่ะ
Enemy attack.
ผมเจอของจริงว่ะ
An inescapable fate.
โอ้เพื่อนบวกไม่ดูเลยไอ้เหี้ยมันโหดมันโหดแบบโหดมาก เปลี่ยนปืนเลยครับอย่างนี้เปลี่ยนปืนเลย โอ้มันโหดเฮ้ยเกาะเขียว เมื่อกี้เราได้เกาะฟ้าปะ เกาะฟ้าเกาะเขียวเกาะฟ้าน่าจะดีกว่า มั้งถ้าจำไม่ผิด เพื่อนเรากดออกไปแล้วโอเคครับเหลือเราแล้วครับโอ้ยชีวิตรู้งี้เราจะหัดเล่นมาก่อนไม่น่ามาเล่นให้อายคนเลยแทบไม่เหลืออะไรให้เราฟาร์มเลยอะ เฮ้ยยังเหลืออยู่ เฮ้ย คนมาคนมา ใช่ตีเดิมแล้วล่ะใช่ใช่ตีเดิมเลยตีเดิม เอ้ยไปไหนอะมานี่ มานี่
Psionic guidance. Direct hit.
ตายซะทำตัวเยอะหรออย่าอย่า ทำอะไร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 หืมหืมหืม ทำไมไม่โดนเลยวะเหี้ย เออ เออไปโดนด้วย
Psionic guidance. Direct hit.
ปีนไปไหนปีนไปไหน <laughs> ยิงไม่โดนเลย อะไรครับเนี่ยอู้ตกตกตก
Feel the gravity of fate.
ไปไหนแล้วอ่ะ
A new Reaper has arrived.
เอาอ่าลวก
Me forward. Double kill.
ตาย ซะ
The world is under my control.
ล้างแค้นครับอือหือ
No exceptions.
เฮ้ยมันก็ไม่ได้เก่งนี่ว่าหรือว่าคนละตี้กับเราทำไมไม่เห็นตึงเลยอะ วงจะบีบไม่เอาเหรอ โอ้ยบีบเร็วเกินพ่อ ผมต้องรีบไปจากที่นี่แล้ววะวงบีบแล้ว ไปไงอ่ะ โอ้ทางออกอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นวิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย วงอยู่ข้างหน้าวงอยู่ข้างหน้า เฮ้ยไม่ไหวแล้วขอพันยาก่อน
Using medkit.
ก่อนที่เราจะตุย โอ้ยวงแรงมาก อุ้ยฮิวทีเดียวเต็มเลย ใครยิงกันวะ เชี่ย มีคนยิงกันอยู่ข้างๆเราด้วย อยู่ซ้ายมืออ่ะ เฮ้ยนู่นๆข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Go here.
อย่าเห็นตูนะ
Fate has
อย่าเห็นผมเลยพี่หรือว่าผมขอละ หรือว่าผมขอ เฮ้ยมันไม่เห็นเราเว้ยพลาดแล้วน้อง พี่มาแล้ว ไหนวะ อ๋อนู่นนู่นนู่น เฮ้ยมันไม่โผล่ว่ะ พลาดแล้วน้องพี่เปิดแล้วมา
Reloading.
ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นไม่ได้เลยไอ้เหี้ย ไปแล้วครับเปิดแล้วก็ชิ่งครับอยู่ทำไมล่ะ ชิ่งสิครับ อุ้ย อีหยังกันนะข้างหน้าแล้วล่ะ
Go here. Fate has guided me.
ที่ข้างหน้าก็มี มันเยอะจังวะ เราแบบตอนนี้เรามาแบบโซโล่ครับ เฮ้ยมันยิงกันไม่หยุดเลยเนาะ เฮ้ยตัวบนเขายิงเหรอ เชี่ยเอาเรื่อง เราต้องไปตรงนู้นว่ะตรงนู้นน่าจะมีของ เฮ้ยมันยิงกันอยู่ตรงนู้นจริงด้วย เหมือนว่ายังจะไม่เจอเราอะ เหมือนยังจะไม่เห็นเราครับ
A new Reaper has arrived.
ขึ้นที่สูงได้เปรียบครับขึ้นที่สูงได้เปรียบครับเกมนี้ เฮ้ยเขาไปนู่นแล้ว เฮ้ยเสียงเท้าอยู่ข้างล่าง สองเท้าเลย มีคนอยู่ข้างล่างว่ะ ขอฮิวก่อน
Using medkit.
อุ้ยอะไรอ่ะ ตำแหน่งคุณอยู่ในอันตรายเอาดิเอาดิยังไงอ่ะเอาดิ มาดิวะ ก็ไม่ได้กลัวหรอกอุ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ ก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอกแต่ทำไมเลือดลดวะ หรือว่ายังไม่ได้ฮิวถ้ายังฮิวไม่ขึ้น มาดิมาดิแค่เกมแรกก็ตึงแล้วเฮ้ยฮิวไม่ขึ้นจริงนะเนี่ยอะไรวะ เวอร์หรือว่าต้องยืนอยู่นิ่งๆ แต่มันก็เดินได้
Reaper
โอเคฮิวขึ้นละ
in thirty seconds.
วงจะบีบ อ๋อนี่เจอละ
Psionic guidance. <laughs> Direct hit. Feel the gravity of fate. Reloading.
พี่มาแล้วจะ น้อง อุ้ยเฮีย แต่ตั้งแต่วิ่งมายังไม่เจอคนเลยนะนี่ไหนวะ อย่าให้กูเจอมึงอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
There are materials here.
กระสุนเกมนี้มันมันตรงตามตัวเลย
Reloading.
ปะ
Hold up. Careful there.
เราเป็นสายไปชิดตัวครับ อันติครับ อันติครับ
Stealth
อันติครับรอล่องหนครับ
activated.
Careful there. Looks
อันติใครวะเนาะอันนี้
fireworks planned.
ล่องหนมาแล้วล่องหนมาแล้ว เพื่อนจะตายว่ะ เอ้าเพื่อนเก็บไปหมด
I'm busy bandaging.
เอ้า เพื่อนฆ่าไปแล้ว เฮ้ยคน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 
Guess you can follow here.
โอ้กูโดนยิง
Give me a weapon. Come with me. I'll take you somewhere nice.
โอ้
This place is dangerous.
กูมา ทำไมเนี่ย
Careful not to get burned.
ไอปอนชิบหายละ หนีปอนหนี
Stealth activated.
หนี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 โอ้ยที่ล่างแยกโดนยิง ผมเนียนครับผมเนียนครับ ไปเลยเฮีย เฮลมีช่วยด้วยครับ อุ้ยเหี้ยจะตาย
Careful there. Looks like they've got some fireworks planned.
จะตายครับ จะตาย
Almost done.
โอ้โหโว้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 
Looks like they've got some fireworks planned.
โว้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 จะตายโดน snipe
And I need to reload.
เชียเพื่อนยิงล้มมาแล้วหนึ่ง
Hmm, careful there.
อุ้ยเจอแล้ว
Another one like they've got some fireworks planned.
ยิงตัว เกาะแตกไปดิ
Reloading. Don't rush me.
เอ้าน็อกไปดิ
Reloading. Uh, hold on.
โอ้ยมืดมากโอ้ย
Bandages hurt. E M P activated.
เอา
That hit was perfectly.
เอาเก็บ สองโอ้โหโคตรตึง
The show has to go on. Help me up. Careful there.
ทำอะไรเพื่อนก
Looks like they've got.
ู
I'll improve my performance for the next show.
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่าเพื่อนกูเอ้ยเหลืออีกหนึ่ง
Shield is ready to go.
Direct hit. Reloading. Hold up.
ยิงยังเอ๋ออะไรเหี้ยปอนทำไรอะ
All down?
หมด
Well,
เชี่ยโคตรตึงเชี่ยเก็บสี่โอ้โหพี่ไม่ได้มาเล่นๆครับน้องเฮ้ยข้างหน้า
There's a hover car here.
ข้างหน้าเป็นร้านเลยจ้า
I'm a pro.
อุ้ยปืนดีจังวะโอ้ยปืนดี
Reloading.
มาก
Hold up.
คุมไม่อยู่ถ้าเป็นในมือถือนี่ผมคุมแบบนิ่งกระจายเลยนะ
Reloading. Don't rush me.
Open fire.
ถ้าเป็นมือถือนี่ผมแบบปืนแบบโคตรนิ่งอะแต่นี่ในผมไม่มีแผ่นรองเมาส์เลยไงโดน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 จะตายจะตาย
I never miss.
น็อกครับแม่ไปแล้วครับ
All down?
Fireworks planned. Oh, I'm hit.
ใครยิงมาวะ
What's happening?
เพื่อนยิงอะไรอ่ะ โอ้นู่นนู่นนู่น
Missing isn't my style.
อุ้ยอุ้ย
Maggie's getting attacked!
ปืนโหดปืนโหดโพดีโพดีโพดี
Time to fly!
เออเอาเฮียเพื่อนโดนเลยฮะ
Reloading. Don't rush me.
เออ
Open fire!
อุ้ยเพื่อนขวางทำไม เล่า
Looks like they've got some fireworks planned.
อุ้ย
Is dangerous. Careful not to get burned.
ไหน ตัวโอ้ โว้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 
This place is dangerous.
โว้
Careful not to get burned.
Restoring shield.
อย่าซ่าน้องเฮ้ยทำไมมันกิ้งมาได้วะ
A magazine level four, over here. Time
มึงกิ้งมาได้ยังไงมึงกิ้งมาได้ยังไง
I that hit was perfectly in sync.
They're attacking.
Again. I never. Hmm. Another one bites the dust.
ลงดีกว่าครับจะตายแล้ว
Shield recharging.
ลงครับลงครับ
Safety comes first on stage.
เติมเกาะแป๊บ ไม่ไหวไอ้ตัวไหนมันซ่าเมื่อกี้ไอ้ตัวไหนมันซ่า
Hey, I got ambushed.
เอาเพื่อนตายเอาไอ้ไอ้ตัวกิ้งกิ้งเมื่อกี้โอ้เจอแล้ว มันล่องหนมันล่องหนมันล่องหน
Reloading. What's the rush, sweetheart?
เชี่ยเกาะแดงว่ะเอ้ย เกาะทอง เชี่ยเกาะมันโหดอยู่นะเนี่ย
Time to fly!
E M P activated.
เอาดิเอาดิเฮ้ยมันล่องหนมึงเฮ้ยสวยสแกนสวย
Open fire.
ไม่ได้ตึงนี่ว่า
Another one bites the dust.
โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่ มีแต่แชมป์แล้ว
One's disrupting the show must go on.
เชี่ยตรงนี้ศัตรูโคตรเยอะเลย
I'll improve my performance for the next show.
เอ้าไอ้เชี่ยเพื่อนกูโดน
Reloading. What's the rush, sweetheart?
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยเฮีย
I'm being ambushed. Are you blind? Stealth
กูต้องหดแล้วไปเจอกัน
activated. I don't.
โอ้ยลง
Sweetheart, we bet too big this time.
ผมตาย เพื่อนเอามัน ยิงมันเลยมือมันอยู่นอกวงอะ เชี่ยตามฆ่าเออฆ่าเออเออเออ เออเออ ชุบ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 เอาวิ่งทำไมอะ เอาวิ่งไปไหนโอ้มันจะตายไอ้ควาย อุ้ยวงแรงเหรออุ้ยวงแรงนี่ว่า ไอ้เพื่อนกูรอดปะน่ะ
Ah, shh, I'm concentrating.
อย่าตายนะ
I can't.